สวัสดีค่ะพี่เพื่อนๆทุกคนนะคะพบกับไฟตามเคยนะคะกับช่องสะใภ้ไทยในเยอรมนีค่ะวันนี้ไฟมานำเสนอเมนูผัดเผ็ดเนื้อใส่มะเขือนะคะ Hallo ihr zusammen, heute kochen wir zusammen ผัดเผ็ดเนื้อใส่มะเขือ Thai Essen นะคะ So เราจะมาปอกมะเขือกันเลยนะคะมะเขือนี่ก็ซื้อมานะ ช่วงโควิดอะไรก็แพงนะคะพี่น้อง เอ่อ das is มันเป็นมะเขือนะ Das ist um wie heißt das? Aubergine Aubergine und เอ่อ kleine Aubergine
Yeah!
Aubergine มะเขือพวงนะคะ ภาษาเยอรมันนี่ก็ยากยากยากขึ้นทุกวัน ยิ่งพูดก็ยิ่งงง หั่นมะเขือก่อนเลย อันนี้จะเป็นน้ำน้ำเย็นกับเกลือนะ ไฟจะใส่เกลือไปด้วย Das ist kein Wasser mit Salz หั่นไปเลย ใครไม่ชอบกินเม็ด ก็เม็ดออก หั่นไปพี่น้อง So schneiden ไปหั่นไปจนเสร็จ ช่วงโควิดไม่มีอะไรทำก็กินอย่างเดียวแหละพี่น้องเอ้ย มันเริ่มเย็นแล้วนะ ตอนนี้ฝ้ายทำกับข้าวตอนประมาณเอ่อสี่โมงเย็นนะเนี่ย สี่โมงเย็นก็เริ่มมืดแล้วนะ Yes is um sechzehn Uhr fast äh sechzehn Uhr dreiundfünfzig schon, ne? Yes. Langsam dunkel, ne? So, fertig. เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะ ฝ้ายก็จะมาเอานี่เลยมะเขือพวงไปด้วยเลย Yes, kleine Auberginen. So มันจะเป็นแบบนี้นะ ดู คนไทยอ่ะรู้จักอยู่แล้ว แต่ว่าต้องอธิบายให้คนต่างชาติเขาเข้าใจด้วย เบื่อตรงนี้แหละ มีเพื่อนต่างชาติก็งี้แหละ นี่ ใส่ไป เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ใส่น้ำเกลือนะ แช่ไว้ แช่ไว้ก่อน อ่ะไม่รู้จะเอาอะไร อ่ะ นี่ Rindfleisch vierhundert Gramm เนื้อวัวนะเพื่อนๆสี่ร้อยกรัม ใครหั่นเล็ก เอ้ย ใครชอบชิ้นเล็ก หั่นชิ้นเล็ก ใครชอบชิ้นใหญ่ หั่นชิ้นใหญ่ Wer mag groß, dann schneid groß. Wer mag klein, dann schneid klein. Aber ich mag so. So. น่ากิน คิดก็น้ำลายไหลแล้วเนี่ย โอ้ย Das essen wir immer, na Leute. Scharf. Schön scharf. เรียบร้อย นี่ เป็นไง เรียบร้อย Pflanzenöl น้ำมันพืชนะเพื่อนๆ เบื่อด้วยการตวงเนี่ย เป็นคนทำกับข้าวไม่ค่อยอยากตวงเท่าไหร่นะ Ein Löffel, zwei, drei Löffel Pflanzenöl เรียบร้อย นี่คือ Rot Curry ที่นี่ก็ดีอย่างนะเพื่อนๆนะ มีพริกแกงขาย ถ้าไม่มีพริกแกงขายตายห่าพอดี ตำเองไม่เป็นนะไม่รู้ว่า ตำพริกแกงไง ตำพริกแกงทีจะทำอะไรทีนี่ต้องโหยหาของให้วุ่น อ้าวโทรศัพท์เป็นอะไรแสงไฟไม่พอนะมันถึงได้ยิบยิบยับยับอะ อ่ะนี่ Rot Curry อือหือ โอเค งานไป อย่ามัวลีลำลีลา Rot Curry พาสต้า ผัดสิรออะไรล่ะ จะทำตัวให้เตี้ยแป๊บนึง ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะที่อยู่กับฝ้ายนะณตอนนี้นะที่คอยเป็นกำลังใจให้ฝ้ายนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะ อะไรไม่รู้ ด้านนี้วัสะ น้ำเปล่าใส่ลงไป ฝ้ายจะเอาแบบแห้งๆแห้งหน่อยๆนะ ผัดพริกเกลือ freshly พริกสดนะเพื่อนๆนะ สไตล์ใครสไตล์มันนะนี่สไตล์ไฟเอง In my style. Wenn jemand scharf essen kann, dann ganz viel Chili. Aber wenn kann nicht so scharf essen, dann ein Stück genug. Weil das ist schon zu scharf. เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกไปเลยนะ มีเป็นสวนก็ใส่ไปเป็นสวนเลยนะ ถ้าชอบกินเผ็ดนะ แต่ว่ากินมากก็ไม่ดี รู้ว่ากินเผ็ดมากไม่ดี แต่ก็ก็ชอบนะ ใส่ไปเลย Noch bisschen Wasser. เสร็จแล้วฝ้ายก็ใส่เนื้อ Rindfleisch ใส่ลงไป รออะไรล่ะ เห็นไหมเนี่ย สายย่อตัวลงมาให้ เตี้ยๆแล้ว หอมมาหอมพริกแกงนะ ผัด จนกว่าเนื้อเขาจะสุก เจ็ดสิบสามสิบ เจ็ดสิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ Zwei drei Minuten braten erst. เสร็จแล้วฝ้ายจะใส่ Ein Löffel Zucker หนึ่งช้อนน้ำตาล โอ๊ย Fischsoße น้ำปลาหมด แต่ยังมีอยู่ Ein Löffel Fischsoße หนึ่งช้อนน้ำปลา Sojasauce หนึ่ง Eins zwei drei vier fünf fünf Löffel Sojasauce Austernsoße น้ำมันหอยนะเพื่อนๆนะ เมื่อกี้นี้เออ เมื่อกี้นี้อะไรวะ ซอสหอย เอ๊ะ เมื่อกี้นี้ซีอิ๊วขาว อันนี้น้ำมันหอย ถ้าฝ้ายพูดผิดขออภัยด้วยเด้อพี่น้องเด้อ มือใหม่หัดทำ อยู่ว่างๆก็เลยอยากทำนะไอ อ๋อ อ่า I'm too ไฟ ปวดแขนนะเนี่ย ไตรนี่แหละ มันปวดแขนอย่างนี้แหละ ถึงไม่ค่อยชอบตักตวงอะไรเวลาทำกับข้าวอ่ะ Drei Löffel Austernsoße White Pepper พริกไทยขาวนะเพื่อนๆนะ Ein Teelöffel White Pepper เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ braten ผัด ผัดให้เข้ากัน ฝ้ายจะเอาแบบแห้งเลยนะ จริงๆ ขอแบบแห้งๆ แห้งแกละเลยอะ เสร็จแล้วฝ้ายจะใส่ มะเขือลงไป Oh my god Aubergine Auberginen ใส่ลงไป ใส่ลงไป ใส่ให้หมด มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดมะเขือเนี่ยของโปรดเลย แต่ว่าที่นี่โอ้ยแม่งโคตรแพงเลย แพงจริงนะเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นมะเขือเปราะจริงๆเนี่ยนะ สี่ลูกเพื่อนๆเอ้ย สี่ลูกนี่ก็เกือบ ลูกละหนึ่งออยแล้วเนี่ย สี่ลูกที่นี่นะ ประมาณ สี่ยูโรเท่าไหร่ไม่รู้ ที่เรารู้สี่ลูกนี่ก็เกือบห้ายูโร นี่หืมเป็นไง สีสันเริ่มน่ากินแล้วใช่ไหมล่ะ ผัดไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะ ผัดไปจนกว่า เขาจะแห้งและจะสุก มะเขือเนี่ยพยายามให้มันอยู่ใต้ๆนะเพื่อนๆนะ ให้มันโดนความร้อนมันจะได้ไม่ดำ ถ้ามันอยู่ข้างบน มันไม่ร้อนมากนี่มันจะดำ ดำเหมือนคนทำนะเพื่อนๆ คนทำก็ดำปืด เหนียงมาสามชั้นแล้วน่ะ ช่วงโควิดมาเนี่ยหืม เหนียงออกมาเป็นสามชั้นแล้วน่ะ น็อกมา ฟริชชีดีไร ไปจะใส่พริกเข้าไปอีก กินให้มันแสบ แสบไปทั้งยวง แสบจากแล้วก็แสบ แสบให้มันแสบไปให้หมด แต่พูดถึงมันก็ส่งกลิ่นหอมเย้ายวนใจจริงๆเลยนะเพื่อนๆนะ Das Essen wir essen mit Reis Chili แล้วก็คน สูตรใครสูตรมันนะจ๊ะ สูตรใครสูตรมัน ถ้าใครไม่ชอบมะเขือเละ ก็ยกลงได้เลย นะ แต่ถ้าใครชอบมะเขือให้มันอ่อนๆ กรุบๆ แกรบๆหน่อยก็ผัดไปต่อ Drei vier Minuten weiter braten นะ นี่หอมจริงๆเลยเพื่อนๆหอมมาก เมนูนี้ อย่าบอกใครเชียว เสร็จแล้วนะเพื่อนๆ อีกสองนาทีผัดต่อก็เสร็จแล้วเป็นอันว่าเสร็จอ่ะยังไม่เสร็จสิ ยังไม่ได้ใส่กะเพราเลย เดี๋ยวฝ้ายไปเอากะเพราก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียว ผัดไปสักอีกสองนาทีอ่ะ ฝ้ายอยากได้ให้มันแห้งๆอ่ะ แห้งแบบไม่มีน้ำมี อะไรอย่างเงี้ย แห้งแบบแห้งแบบแห้งแซ่บๆอ่ะ แต่ว่ามีน้ำคลุกคลิกอะไรเงี้ยได้นะ แซ่บเมนูนี้ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ ถ้ามะเขือมันอยู่ช่วงใต้ๆอ่ะ มะเขือมันจะไม่ดำนะเพื่อนๆนะ เวลาใส่มะเขือก็รีบเอามะเขือเนี่ยลงไปใต้ๆแล้วก็หมูขึ้นข้างบน มันจะไม่ค่อยดำ Zwei, drei Minuten braten นะ ให้หมูมันสุกให้มะเขือมันสุก นี่เพื่อนๆ นี่นะก็ได้ที่แล้ว อันนี้จะเป็น ไทยบาซิลิคุม ฝ้ายเอาแช่แข็งไว้นะเนี่ย ชอบซื้อมายังไงก็แช่แข็งมันไปงั้นอะ ไทยบาซิลิคุม แป๊บนึงเดี๋ยวหักก้านมันออกก่อน ก้านไม่เอา เอาใบ ก้านกินไม่ได้ ก้านมันแข็ง ไทยบาซิลิคุม ใส่ลงไป ไทยบาซิลิคุม ต้องซื้อและแช่แข็งเหมือนเดิมนะเนี่ย เพราะว่าปลูกนะ ฝ้ายปลูก เกือบจะได้กินทุกปี พอเข้าหน้าหนาวมาทีไร เอาเข้าบ้านก็จริง แต่ว่าก็ไม่รอด ดูแล เอาใจใส่ยิ่งกว่าลูก แต่ก็ไม่รอดจริงๆ ใส่ไป ใส่ไปให้หมดเนี่ย ชอบ นี่ เป็นไงล่ะ ไทยบาซิลิคุม ก็ น็อกมาปรัน ผัดไปอีกรอบ โอ้โห เป็นตาแซ่บ เสร็จแล้ว fertig. So, fertig für heute. เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้เดี๋ยวฝ้ายจะไปจัดจานให้ดูนะคะสำหรับวันนี้กับเมนูผัดเผ็ดเนื้อใส่มะเขือก็เสร็จลงเรียบร้อยแล้ว ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนชอบคลิปฝ้ายนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ฝ้ายด้วยนะคะสำหรับ สำหรับเมนูต่อไปค่ะ Für heute ist fertig. Wenn jemand gefällt mein Video, bitte, bitte nicht vergessen, Daumen hoch drücken und abonniert mein Video. Für heute. Tschüss.